นักบัญชีที่แตกฉานงบการเงินน่าจะเก่งเรื่องการลงทุนด้วยใช่ไหม การลงทุนในเชิงมูลค่า ซื้อหุ้นของธุรกิจที่มีความเป็นไปได้สูงในราคาที่เหมาะสม การขายได้ราคาสูงกว่าราคาแท้จริง เครื่องมือที่จะทำให้ทุกคนรู้มูลค่าดังกล่าวในวงการเล่นหุ้นได้ก็คือ งบการเงินของบริษัทนั้นๆ ทว่าโดยปกติแล้วคนทั่วไปไม่มีทางเข้าใจเรื่องงบการเงินได้โดยง่าย เพราะข้อมูลทั้งหมดเขียนขึ้นด้วยคำศัพท์เฉพาะทาง ถึงดูก็ใช่ว่าจะอ่านเข้าใจ ถ้าอย่างนั้นนักบัญชีที่เก่งเรื่องงบการเงิน น่าจะเก่งเรื่องการลงทุนด้วยใช่ไหม การลงทุนแบ่งออกเป็นข้อมูลกับหลักจิตวิทยา ความสามารถในการเข้าใจและวิเคราะห์งบการเงินคือข้อมูล สมมุติว่าพวกเราตั้งใจจะซื้ออายแชโดว์ราคา $20 จากเว็บไซต์ Amazon เราอาจไล่อ่านรีวิวสินค้าอย่างน้อย 4 รีวิว หรือแม้กระทั่งการซื้อหนังสือในยุคปัจจุบัน ก็อ่านบทวิจารณ์ของผู้ซื้อคนอื่นได้ ทว่าเวลาซื้อหุ้นไม่มีทั้งรีวิวและบทวิจารณ์ มีแต่ข่าวลือซึ่งตรวจสอบไม่ได้ พวกเราตัดสินใจลงทุนเงิน 10 ล้าน 100 ล้าน ไปอย่างเลื่อนลอย ทุกคนจึงควรอ่านงบการเงินซึ่งเปรียบเสมือนรีวิวของหุ้น หรือใบแสดงผลการเรียนทางธุรกิจชนิดหนึ่ง ไม่มีอะไรยืนยันแนวโน้มการเติบโตในภายภาคหน้าของบริษัทได้ดีเท่ากับงบการเงิน อีกทั้งยังตรวจสอบผลประกอบการในอดีต และคาดคะเนไปถึงอนาคตได้ ไม่ต่างจากใบแสดงผลการเรียนของนักเรียน ซึ่งต้องยื่นขณะสอบเข้ามหาวิทยาลัยเลย ใบแสดงผลการเรียนทำให้มหาวิทยาลัยสามารถประเมินคร่าวๆได้ว่า ถ้าตอนนี้ตั้งใจเรียนดี ก็มีแนวโน้มที่ต่อไปจะตั้งใจเรียนเช่นเดิม แต่ถ้าตอนนี้ผลการเรียนไม่ดี ในอนาคตก็มีแนวโน้มที่จะไม่ต่างไปจากนี้ เป็นเกณฑ์สำคัญที่ใช้พิจารณาว่าจะให้สอบผ่านหรือไม่ แน่นอนว่ามีเด็กที่เรียนเก่งมากมายที่หลังเรียนจบไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร หรือเด็กที่ตอนนี้เหมือนไม่มีความสามารถพิเศษ แต่กลับประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ในอนาคต อย่างไรก็ตาม ในโลกแห่งการลงทุน ความน่าจะเป็นคือพื้นฐานไปสู่ความสำเร็จ เพราะประเด็นสำคัญคือต้องลดทอนความล้มเหลวให้เหลือน้อยที่สุด ความเป็นไปได้ที่จะประสบความสำเร็จถึงจะสูงขึ้น กล่าวง่ายๆก็คือ การลดความเสี่ยงเป็นทางลัดไปสู่ความสำเร็จ สำหรับนักลงทุน การผจญภัยเป็นแค่การเก็งกำไร เพื่อคัดกรองบริษัทที่คาดว่าจะไม่ทำกำไรหรือขาดทุนทิ้ง เราจำเป็นต้องศึกษาและเข้าใจงบการเงิน ผมบริหารบริษัทด้วยตัวเอง ในช่วงเริ่มแรกของการเติบโต การจำหน่ายสำคัญกว่ากำไร ภายหลังกำไรจากการค้าถึงจะสำคัญกว่ากำไรระยะสั้น เพราะถ้ากระแสเงินสดไม่ดี บางธุรกิจอาจถึงขั้นล้มละลายได้ งบการเงินของบริษัทบันทึกรายละเอียดพวกนี้เอาไว้ทั้งหมด กำไรระยะสั้นคือสิ่งที่ได้เพิ่มมาจากการลงทุนอื่น หรือการขายอาคารทิ้ง ซึ่งหากกำไรจากการค้าลดลง หมายความว่าธุรกิจกำลังประสบภาวะยากลำบาก ต้องแก้ไขด้วยการขายบริษัททีละนิดทีละนิด เราสามารถตีความธุรกิจได้ประมาณนี้ สำหรับบริษัทที่มีเงินทุนมาก สะสมไว้เฉพาะเงินสด โดยไม่ลงทุนธุรกิจเพิ่ม เราจำเป็นต้องสงสัยบริษัทเหล่านี้ ในทางตรงกันข้าม หากบริษัทเติบโตอย่างก้าวกระโดด ยอดขายเพิ่มขึ้น แต่ไม่เห็นกำไร ทั้งสองกรณีนี้เป็นไปได้ว่าเราอาจเจอแจ็คพอตเข้าแล้ว บริษัทแบบนี้กำลังเข้ายึดครองตลาดอย่างเต็มตัว หลังจากปรับโครงสร้างทางกำไรเสร็จเรียบร้อย จะกลายเป็นบริษัทที่ยึดครองตลาดเพียงผู้เดียว เราสามารถเข้าใจและตรวจสอบได้จากงบการเงิน สิ่งนี้ทำให้เห็นข้อสรุปล่วงหน้า ผมเห็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางมากมาย ซึ่งไม่สามารถนำความรู้ที่มีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเอง บางครั้งแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต่อมไทรอยด์ก็อาจป่วยเป็นโรคไทรอยด์ซะเอง ทนายความก็อาจถูกต้มตุ๋น ส่วนนักบัญชีก็ลงทุนไปตามข่าวลือ ไม่มีงานวิจัยใดฟันธงว่านักบัญชีสามารถทำกำไรจากการลงทุนได้มากกว่านักลงทุน หรือการวิจัยที่การันตีว่าหมอสุขภาพดีกว่าคนทั่วไป หรือทนายความไม่ถูกเอาเปรียบมากกว่าคนทั่วไป อันที่จริงแล้วหมอควรดำเนินชีวิตอย่างมีสุขภาพดี ทนายความไม่ควรถูกใครเอาเปรียบ และนักบัญชีควรลงทุนได้เก่ง ทว่าการที่พวกเขาไม่ต่างจากคนทั่วไปเลย ไม่ใช่ว่าไม่จำเป็นต้องมีความรู้เฉพาะทาง เพียงแต่นักบัญชีไม่รู้จังหวะการลงทุนกับหลักจิตวิทยาลงทุน เหมือนคนที่มีแกรนด์เปียโนอาจไม่ได้เล่นเก่งเสมอไป นักบัญชีทั้งหลายทำได้แค่ตรวจสอบคุณภาพของบริษัทผ่านงบการเงิน แต่ไม่รู้จังหวะการช้อนซื้อหรือขายทิ้งได้อย่างแม่นยำ ผมว่าโชคดีแล้วล่ะ ไม่เช่นนั้นทรัพย์สินบนโลกนี้อาจตกเป็นของนักบัญชีหมดแล้ว เพราะพวกเขาสามารถตรวจสอบคุณภาพ เข้าใกล้แหล่งข้อมูลได้เร็วกว่าใครๆ และทำกำไรจากการลงทุนได้อย่างมหาศาล กฎหมายจึงห้ามไม่ให้นักบัญชีลงทุนในบริษัทที่ตัวเองตรวจสอบงบการเงินอยู่ เนื่องจากรู้ข้อมูลดังกล่าวดีอยู่แล้ว ปัญหานี้แก้ไขได้ง่ายๆ ลองจินตนาการว่าคุณเป็นประธานของบริษัทที่ตัวเองกำลังลงทุนอยู่สิครับ ลองสั่งให้ลูกน้องนำงบการเงินเดือนนี้มาให้ดู ถ้าคุณอยากจะเข้าใจสภาพการเงินของบริษัทตัวเอง จะต้องศึกษาจากเอกสารพวกนี้เท่านั้น ลองคิดว่าตัวเองเป็นประธานบริษัทจริงๆ นั่งดูงบการเงินตลอดทั้งวัน และฝึกตรวจสอบบัญชี ฝึกทำจนกว่าคุณจะวิเคราะห์งบการเงินเป็น การมีหุ้นบริษัทนั้นเท่ากับคุณเป็นเจ้าของส่วนหนึ่ง หากมีส่วนไหนไม่เข้าใจ คุณจะพยายามเรียนรู้และเฝ้าถามโดยอัตโนมัติ จากนี้ไปนักบัญชีไม่ได้มีความสามารถนี้เพียงผู้เดียวอีกแล้ว เราจำเป็นต้องท่องจำตัวอักษรกับคำศัพท์ที่ไม่รู้ เพื่อจะได้อ่านนิยายภาษาอังกฤษเข้าใจ วิชาบัญชีก็เหมือนกัน เราจำเป็นต้องเรียนรู้คำศัพท์เฉพาะทาง เพื่อจะได้วิเคราะห์งบการเงินเป็น เวลาที่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรบางอย่าง ผมจะซื้อหนังสือที่เกี่ยวข้องมาศึกษา ตั้งแต่หนังสือการบัญชีง่ายๆในรูปแบบการ์ตูน ไปจนถึงหนังสือการบัญชีซึ่งมีเนื้อหาสอดคล้องกับการเรียนในวิชาเอก รวมๆแล้ว ครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า 30 เล่ม อ่านสะสมไปเรื่อยๆตลอดทั้งเดือนหรือ 2 เดือน จนกว่าความรู้ของผมจะอยู่ในระดับที่วิเคราะห์ข้อมูลได้เอง มุ่งมั่นเหมือนการเรียนให้จบระดับมหาวิทยาลัย ลองซื้อหนังสือบัญชีทั้งแบบง่ายและยากตามท้องตลาดมาอ่านดูนะครับ ผมขอแนะนำให้คุณเข้าอบรมในคอร์สที่เกี่ยวข้องด้วย เพราะเป็นความรู้ที่ชีวิตนี้ต้องเรียนให้ได้ เกณฑ์การลงทุนในแบบฉบับของจิม คิม 1. ถอยห่างจากงานที่หาเงินได้อย่างรวดเร็ว 2. อย่าลงทุนกับทุกสิ่งที่ส่งผลเสียต่อชีวิต 3. ไม่ทำงานที่ไม่ลงทุน 4. หาเงินด้วยเวลา หาเงินซื้อเวลา 5. ไม่ไล่ตาม 6. ลงทุนในภาวะวิกฤต ซื้อหุ้นตามมูลค่า หลุดพ้นจากความโลภ 7. หุ้น 5 ปี อสังหา 10 ปี 8. ถ้าไม่ใช่ที่ 1 ก็เลือกที่ 2 แต่ให้ตัดที่ 3 ทิ้งไปเลย สมัยที่บิตคอยน์ราคาไม่ถึง 100 ดอลลาร์ ลูกชายคนโตของผมลองลงทุนเล่นๆ ก่อนจะขายทิ้งที่ราคา 160 ดอลลาร์ ผมสอนเขาว่าอะไรก็ตามที่สร้างกำไรให้อย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดนั่นจะไม่ใช่กำไร และถึงแม้ว่าเราจะได้กำไรจากสิ่งที่ลงทุน ก็จะแสวงหากำไรที่ได้มาง่ายคล้ายกับเงินก้อนนั้น ก่อนจะสูญเงินไปทั้งหมด หลายคนอาจคิดว่าถ้างั้นก็รีบกอบโกยเอาไว้มากๆแล้วหยุดซะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยไปทั้งชีวิต ทว่าหากเราได้เงินมาด้วยวิธีนี้ครั้งหนึ่งแล้ว ก็จะเสพติดอยากลงทุนในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนเยอะๆเช่นเดิม ท้ายที่สุดทรัพย์สินทั้งหมดก็อาจหายไป สำหรับนักลงทุนและนักธุรกิจ ลาภลอยพวกนี้คือยาเสพติด เมื่อเราฉีดยาเสพติดเข้าเส้นเลือดแล้ว จะไม่สนใจการลงทุนที่ให้กำไรแค่ 3% หรือ 5% อีกต่อไป แต่จะอยากลงทุนในสิ่งที่ให้ผลตอบแทน 10 เท่า 20 เท่า 100 เท่า จะเริ่มมองหาหุ้นธีมระยะสั้นกับหุ้นยุทธศาสตร์ ก็คือลงทุนน้อยแต่ได้กำไรมาก เชื่อว่าธุรกิจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนี้ได้ ค้นหาหุ้นกลุ่มความหวัง เช่น หุ้นบริษัทยา หรือหุ้นเหมืองทองคำ ราวกับออกตามหาเกาะมหาสมบัติ ลาภลอยที่เกิดขึ้นไม่ถือเป็นโชคดีเสมอไป ผมจึงไม่เข้าใกล้ธุรกิจทุกชนิดที่ประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดด หรือได้กำไรมากๆ และในบทก่อนหน้านี้ผมพูดไปแล้วว่า ตัวเองจะไม่ลงทุนหรือเข้าร่วมในธุรกิจซึ่งเกี่ยวข้องกับการทำลายชีวิต หรือไม่เคารพชีวิต เพราะเชื่อมั่นว่าแต่ละชีวิตเชื่อมโยงกัน คนที่ใช้ชีวิตไปวันๆไม่เคารพชีวิตคนอื่น จะไม่ได้รับการเคารพตอบ และโชคดีก็จะจากไป เช่นเดียวกับสุขภาพ แต่ที่สุดแล้วการไม่ลงทุนอะไรเลยเป็นสิ่งเลวร้ายที่สุด เราจะต้องนำทรัพย์สินที่มีไปลงทุนอยู่เสมอ เงินทุนซึ่งเตรียมไว้สำหรับลงทุนก็คือการลงทุนทรัพย์สิน ซึ่งไร้แผนการในอนาคตคือทรัพย์สินที่ตายแล้ว ในโลกใบนี้ไม่มีต้นไม้ต้นไหนคิดว่าฉันโตแค่นี้พอละ หรือแดดส่องแค่นี้ก็พอนะ ลองมองไปรอบๆดูสิครับ ต้นไม้ทุกต้นเติบโตขึ้น ให้ร่มเงา มีลูกผลตกลงมาจากกิ่งก้าน ต้นไม้ที่คิดแบบนั้นคือต้นไม้ที่ตายแล้ว ดังนั้นการไม่ยอมลงทุนอะไรเลย คือการลงทุนที่เลวร้ายที่สุด สาเหตุที่ผมพยายามหาเงินให้ได้มากๆ ก็เพื่อใช้ซื้อเวลา ทรัพย์สินของผมเปรียบเสมือนของขวัญที่ผมมอบให้แก่ชีวิต ผมมีสิทธิ์จะเลือกว่าจะทำหรือไม่ทำอะไรก็ได้ ทั้งยังสามารถมอบเวลาทั้งหมดให้แก่ตัวเอง ใช้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ใช้จ้างผู้บริหารฝีมือเยี่ยมที่สุด ผู้แสดงความคิดและมอบข้อมูลน่าทึ่งให้ผมได้ ยิ่งเรามีเงินทุนหนาเท่าไหร่ คุณภาพกับปริมาณข้อมูลในการลงทุนก็จะยิ่งลึกขึ้นเท่านั้น สามารถปรับโครงสร้างการลงทุนให้ดีขึ้นกว่าเดิม ผมหาเงินเพื่อใช้ซื้อเวลา มอบเวลาให้ตัวเองเรียนรู้ พบผู้เชี่ยวชาญ รับข้อมูลที่เหนือกว่า ทั้งหมดนี้ทำให้ธุรกิจของผมแข็งแกร่งขึ้นอีก เวลาซื้อหุ้นอสังหาริมทรัพย์ ผมจะไม่ไล่ตามอย่างเด็ดขาด แม้จะมีเงื่อนไขที่ดีแค่ไหนก็ตาม แต่จะยื่นเสนอราคาที่ตัวเองคำนวณไว้ แล้วเฝ้ารอคอยเงียบๆ ราคาที่ผมตั้งไว้เป็นมาตรฐานต่ออัตรากำไรจากการเช่ากับขนาดสินทรัพย์ของผม ราคาที่อีกฝ่ายเสนอไม่สำคัญเลย มีผู้ขายบางคนรู้สึกไม่พอใจกับราคาดังกล่าว ทว่าผมจะซื้อด้วยราคาที่ตัวเองกำหนดขึ้นเท่านั้น ไม่เช่นนั้นตัวผมจะกลายเป็นคนที่น่าดูถูกแทน ของที่ไม่ใช่ของเรา ยังไงก็ไม่ใช่ เป็นข้อคิดเตือนใจของผม หุ้นก็ด้วย ถ้าลงมาแตะในราคาที่ผมต้องการ ผมก็จะซื้อเก็บไว้ จะไม่ดึงดันอยากได้ เพราะต้องตรวจเช็คอัตราเงินปันผลกับประเมินราคาที่เหมาะสมที่สุด จะเฝ้ารอคอยเงียบๆ 1 เดือน 2 เดือน หรือแม้กระทั่ง 1 ปีก็ตาม ไม่ได้คิดว่าจะต้องได้กำไรจากตลาดทุกครั้ง แต่ก็ไม่อยากให้กำไรของผู้อื่นมาจากการขาดทุนของผม ดังนั้นผมก็เลยไม่รีบร้อน หากำไรจากการซื้อครั้งหน้าก็ได้ ถ้าผู้ขายไม่ยอมตกลงเจรจา ผมก็ไม่คิดคะยั้นคะยอ เป็นคนเย็นชาผู้ถือคติดังกล่าว สมัยหนุ่มๆ ผมไปงานประมูลราคาบ่อยๆ เคยซื้อเก้าอี้ ตู้เย็น รถแทรกเตอร์ หรือแม้แต่ม้าผ่านการประมูลมาแล้ว ในเวลานั้นผมจะตั้งราคาที่ต้องการไว้ในใจ หากราคาโดดข้ามไปจากราคานั้นจะตัดใจลงทันที ผมเคยซื้อม้าในราคา 200 ดอลลาร์ และซื้อรถแทรกเตอร์ซึ่งมีราคาจริง 60,000 ดอลลาร์ ด้วยเงินแค่ 12,000 ดอลลาร์ เนื่องจากถือคติว่าของที่ไม่ใช่ของเรายังไงก็ไม่ใช่ ผมไม่เคยกลัวเรื่องผีหรือสิ่งลี้ลับในธรรมชาติเลย กลับกันผมรู้สึกถึงเสน่ห์ของมันอย่างน่าประหลาด ตอนขึ้นชั้นมัธยมต้น ผมได้ยินเรื่องเล่าที่พวกรุ่นพี่ล่ำลือกัน เลยไปพิสูจน์ที่ห้องน้ำโรงเรียนตอนเที่ยงคืนวันเสาร์ ผมสงสัยว่าจะมีผีโผล่ออกมายื่นกระดาษสีแดงกับกระดาษสีน้ำเงินให้จริงๆหรือเปล่า คืนนั้นผมเดินถือไฟฉายหนึ่งกระบอก ไล่เปิดประตูห้องเรียนไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ห้องที่1จนถึงห้องที่10 แม้จะเดินไปถึงห้องน้ำก็ยังไม่เจอผี ผมเคยอยากเห็นพายุทอร์นาโดกับลมมรสุมสักครั้ง เลยตามไปดูด้วยตาตัวเอง ก่อนจะยุติกิจกรรมเสี่ยงชีวิตพวกนี้ลง เพราะภรรยาขอไว้ แม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังอยากเดินทางไปดูแผ่นน้ำแข็งแตกที่阿拉สกา ภูเขาไฟลาวาประทุ ไม่เคยกลัวการตั้งแคมป์คนเดียวบนภูเขา เพียงเพราะอยากสัมผัสความรู้สึกหวาดกลัวผ่านธรรมชาติกับจินตนาการ ทว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกหวั่นกลัวเท่าไหร่ หุ้นตกต่างหากที่น่ากลัวกว่าผีหรือลมพายุ อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่ากลัวกว่าเศรษฐกิจแย่กับภาวะหวาดกลัวคือความโลภกับวิกฤตฟองสบู่ ผมจึงพยายามอยู่ให้ไกลจากความโลภเพื่อไม่ให้ตัวเองรู้สึกหวาดกลัว ต่อให้ตลาดเลวร้ายแค่ไหนภายในระยะเวลา 5 ปีทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง เนื่องจากพอเปลี่ยนรัฐบาลธุรกิจกับอุตสาหกรรมก็พลอยถูกเปลี่ยนโฉมไปด้วย ผมเรียนรู้ว่าการซื้ออสังหาริมทรัพย์ไม่สามารถปล่อยขายได้ปุบปับ มีครั้งหนึ่งผมคิดอยากจะขาย ทว่าหุ้นเกิดตกอย่างหนัก ทำให้ต้องถือครองนานกว่า 10 ปี และยังไม่ได้ขายจนถึงทุกวันนี้ แต่ตอนนี้ผมกลับรู้สึกดีที่ไม่ได้ขายไป ผมยังคงตามหาหุ้นและอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเก็บไว้ได้ชั่วชีวิต ธุรกิจบางอย่างต้องขึ้นเป็นที่หนึ่งเท่านั้น ถึงจะมีอำนาจในการกำหนดราคา เป็นสิทธิพิเศษของผู้นำในวงการธุรกิจ เวลาผมเลือกซื้อหุ้นหรืออสังหาจะเลือกที่หนึ่งของตลาดเท่านั้น ถ้าซื้ออสังหาริมทรัพย์จะเลือกบริเวณที่แพงสุดในเมืองนั้น ถ้าซื้อหุ้นจะเลือกซื้อบริษัทอันดับหนึ่งในวงการธุรกิจนั้นๆ ซื้อโคคาโคล่าดีกว่าเป๊ปซี่ ซื้อวีซ่าดีกว่ามาสเตอร์การ์ด ซื้อ JP Morgan ดีกว่า Wells Fargo แต่บางครั้งอันดับที่2ของวงการก็น่าสนใจ เพราะมีโอกาสขยับขึ้นมาแทนที่อันดับหนึ่ง เหมือนสิงโตหนุ่มซึ่งขึ้นมาแทนที่สิงโตแก่ได้ทุกเมื่อ อย่างไรก็ตามผมไม่สนใจอันดับที่3 เนื่องจากในการแข่งขันไม่มีที่ยืนสำหรับที่3ตั้งแต่แรก